ในชาติก่อนเราเป็นหมอรักษาโรคได้ถ่ายยาให้ลูกชายเศรษฐี ท่านวงลบเอาไว้วงเล็บเอาไว้ถึงแก่ความตายนะด้วยผลกรรมนั้นเราจึงป่วยเป็นโรคปักขันธิกาพาธ ปักขันธิกาพาธเนี่ย คือถ่ายออกมาเป็นเลือด นะแต่บางแห่งเขาก็บอกว่าเป็นโรคบิดแต่จริงๆแล้วเนี่ยในความหมายเนี่ยคือถ่ายออกมาเป็นเลือดเลย ทำไมถึงว่า เอ่อเป็นหมอรักษาแล้วให้ยาให้ยาลูกชายเศรษฐีผิดเนี่ยมันถึงมีกรรมอย่างนี้ การส่งผลของกรรมนี้เนี่ยท่านบอกได้ยินว่าในอดีตกาลพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลคหบดีเลี้ยงชีพด้วยเวชกรรมก็คือเป็นหมอนั่นแหละพระโพธิสัตว์นั้นเมื่อจะเยียวยาบุตรของเศรษฐีคนหนึ่งผู้ถูกโรคครอบงำจึงปรุงยาแล้วเยียวยา อาศัยความประมาทในการให้ ให้ยาเนี่ยนะให้ยาไทยธรรมนะ ของบุตรเศรษฐีนั้นจึงให้โอสถอีกขนาดหนึ่งได้ทำการถ่ายโดยการสำรอกออกเศรษฐีได้ให้ทรัพย์เป็นอันมาก คือให้ยาผิดขนานปุ๊บ โอ้โหถ่ายหนักถ่ายหนักเสร็จก็เลยต้องให้ยา เศรษฐีนี่ก็ต้องให้เงินเพิ่มขึ้นเพราะว่าต้องให้ยาชนิดใหม่ขึ้นมาเพื่อให้มันหยุดไง แต่สุดท้ายเนี่ยในในเนื้อพระไตรปิฎกที่ท่านวงเล็บเอาไว้ท่านบอกว่าสุดท้าย ลูกชายเศรษฐีนั้นก็เสียชีวิต ก็เลยเป็นเหตุทำให้ว่าด้วยวิบากกรรมนั้นพระโพธิสัตว์จึงได้ถูกอาพาธด้วยโรคลงโลหิตครอบงำในภพที่เกิดแล้วเกิดแล้ว คือเป็นหลายชาตินะ ในอัตภาพหลังสุดแม้นี้ในปรินิพพานสมัยจึงได้มีการถ่ายการลงพระโลหิต ในขณะที่เสวยสุกรมัทวะที่นายจุนทะกัมมารบุตรปรุงถวาย หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเสวยพระกยาหารของนายจุนทะกัมมารบุตรได้เกิดอาการพระประชวรอย่างรุนแรงลงพระบังคนหนักเป็นโลหิตทรงมีทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสจวนเจียนจะปรินิพพานพระองค์ทรงมีสติสัมปชัญญะทรงอดกลั้นทุกขเวทนาเหล่านั้นไว้ไม่พลั่นพลึง เนื้อหาตรงนี้เนี่ยมีอยู่ใน วันที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ดูดิ พูดง่ายวันจะตายมันยังไม่ยอมหยุดเลยนะกรรมนี่นะเอาจนถึงวาระสุดท้ายจริงๆเลยนะโอ้มันตามถึงขนาดนั้นเลย เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นใน ในจุนทสูตรในจุนทสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ข้าพเจ้าก็เป็นที่รู้กันว่าท่านพระอานนท์เอามากล่าวในคราวสัมสังคายนานะ สมัยหนึ่งพระผู้มีภาคเสด็จจาริกไปในมัลลชนบทพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้เสด็จถึงเมืองปาวาได้ยินว่าในที่นั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณอัมพวันคือสวนมะม่วงของนายจุนทกัมมารบุตรใกล้เคียงเมืองปาวานายจุนทกัมมารบุตรได้สดับข่าวว่าพระผู้มีภาคเสด็จจาริกไปในมัลลชนบทพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เสด็จมาถึงเมืองปาวาแล้วประทับอยู่ณอัมพวันของเราใกล้เมืองปาวา ลำดับนั้นแลนายจุนทกัมมารบุตรได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่สมควรนั่งที่ส่วนส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้นายจุนทกัมมารบุตรเห็นแจ้งให้สมาทานให้อาจหารร่าเริงด้วยธรรมีกถา ลำดับนั้นแลนายจุนทกัมมารบุตรอันพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เห็นแจ้ง ให้สมาทานให้อาจหารร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จงทรงรับภัตตาภัตของข้าพระองค์เพื่อเสวยในวันพรุ่งนี้ พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์โดยดุษณียภาพ คือการรับนิมนต์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ก็ไม่ได้ตรัสอะไรนะก็คือจะนิ่งๆ พอนิ่งๆก็เป็นรู้กันว่าพระพุทธเจ้ารับนิมนต์แล้ว คือ จุนทะเนี่ยเขาก็มีศรัทธานะก็ไม่ใช่ว่า เขาไม่มีศรัทธาพอรู้พระพุทธเจ้าภิกษุสงฆ์มาเนี่ยโอ้ยดีอกดีใจ แล้วก็มาพักอยู่ที่ป่ามะม่วงของตนเองอีกดีใจมากก็ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามา เพื่อจะมาฉันภัตตาหาร ลำดับนั้นแลนายจุนทกัมมารบุตรทราบว่าพระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้วลุกจากอาสนะถวายบังคมก็ทำพระทักษิณหลีกไปครั้งนั้นเมื่อล่วงราตรีนั้นไปนายจุนทกัมมารบุตรสั่งให้ตกแต่งขาธนียโภชนียาหารอันประณีตขาธนียโภชนียะก็หมายถึงอาหารที่ของเคี้ยวของฉันพวกนี้นะ และเนื้อสุกรอ่อนคือในพระไตรปิฎกในฉบับ สยามรัฐหรือฉบับหลวงเนี่ยจะใช้คำว่าเนื้อสุกรอ่อนเลย แต่ถ้าเป็นใน ฉบับอื่นๆบางทีก็ใช้คำว่าสุกรมัทวะแล้วก็อรรถกถาก็จะขยายความกันไปว่าเป็นเห็ดชนิดหนึ่งบ้าง บางแห่งเขาก็บอกว่าเป็นเห็ดที่เกิดขึ้นจากพวกสุกรพวกหมูพวกนี้มันไปแทะเล็มพวกขอนไม้พวกอะไรมันแล้วมันทำให้เกิดเห็ดขึ้นมา อืม อาจจะเรียกคล้ายๆเห็ดหูหนูหรือมั้งนะ อ่าหรือว่าเห็ดอะไรเห็ดโคนนะ เห็ดไก่น้อยอะไรงั้นหรือเปล่า <laughs> มันมีหลายเห็ดเหลือเกินนะ กินมั่วไม่ได้นะเห็ดนะนะบางคนเห็นตายกันแทบทุกปีนะ ดังนั้นนี่ก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้แต่ว่าในพระไตรปิฎกเล่มนี้บอกไว้ชัดเจนว่าเป็นเนื้อสุกรอ่อน คือมัทวะแปลว่าอ่อนเลยสุกละก็คือสุกรแปลว่าเนื้อสุกรอ่อนเลย และเนื้อสุกรอ่อนเป็นอันมากในนิเวศของตนแล้วให้กราบทูลภัตตการแด่พระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถึงเวลาแล้วภัตทำสำเร็จแล้ว ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปยังนิเวศของนายจุนทกัมมารบุตรพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์แล้วประทับนั่งเหนืออาสนะที่เขาปูลาดถวาย ครั้นแล้วตรัสกับนายจุนทกัมมารบุตรว่าดูก่อนจุนทะ เนื้อสุกรอ่อนอันใดท่านได้ตกแต่งไว้ท่านจงอังคาสเราด้วยเนื้อสุกรอ่อนนั้น ส่วนขานิขาธนียะโภชนียาหารอื่นใดท่านให้ได้ตกแต่งไว้ท่านจงอังคาสภิกษุสงฆ์ด้วยขาธนียะโภชนียาหารนั้นเถิด นายจุนทกัมมารบุตรทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้วอังคาสพระผู้มีพระภาคด้วยเนื้อสุกรอ่อนที่ได้ตกแต่งไว้ คือ จัดเตรียมอาหารนะเตรียมเนื้อหมูเนื้ออะไรไว้ทำอย่างดีไว้เลยเนี่ยแล้วก็มีหลากหลาย แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เอาเนื้อสุกรอ่อนนั้นมาถวายพระองค์เท่านั้น ส่วนอาหารอย่างอื่นก็ถวายพระภิกษุสงฆ์ไป ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นพระองค์ก็บอกว่า นายจุนทะเนี่ยจากนั้นก็เลยได้ถวายเนื้ออย่างอื่นกับพระภิกษุสงฆ์และอังคาภิกษุสงฆ์ด้วยขาธนิยโภชนียาหารอย่างอื่นที่ได้ตกแต่งไว้ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสกับนายจุนทะกัมมารบุตรว่าดูก่อนจุนทะ ท่านจงฝังเนื้อสุกรอ่อนที่เหลืออยู่นั้นเสียในบ่อ เราไม่เห็นบุคคลผู้บริโภคเนื้อสุกรอ่อนนั้นแล้วพึงให้ย่อยไปโดยชอบ ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกและพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์นอกจากตถาคต ดูดิมันเป็นอาหารมื้อสุดท้ายแล้วพระพุทธเจ้ารู้เลยว่าอาหารมื้อนี้เนี่ย แม้คนอื่นก็ไม่สามารถทำให้ย่อยได้ ถ้ามองก็บอกว่ามันเป็นอาหารที่วิบากกรรมจัดตกแต่งมาแล้วนะ นะหมายว่าที่เรียกว่าเขาใส่เชื้อเข้ามาเลยอืม คือเห็นด้วยพระองค์นะคนอื่นไม่เห็นนะ แล้วก็รู้ว่าอาหารเนี่ยมันมาเพื่อพระพุทธเจ้า แล้วถูกวิบากกรรมตกแต่งมาเรียบร้อย พระองค์ถึงบอกว่าโอ้โหไม่มีใครสามารถทำให้ย่อยได้ก็สั่งให้ จุนทะเอาไปฝังเอาไป ใส่เอาไปเอาไปฝังนะไปฝังในบ่อ นายจุนทะ นายจุนทะกัมมารบุตร ทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้วฝังเนื้อสุกรอ่อนที่ยังเหลือเสียในบ่อแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้นายจุนทะกัมมารบุตรเห็นแจ้งให้สมาทานให้อาจหาญร่าเริงด้วยธรรมีกถาเสด็จลุกจากอาสนะแล้วหลีกไป คือในขณะที่ขบฉันเนี่ย แต่ว่านายจุนทะเขาก็ศรัทธาดีเขาก็ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขเนาะ เอ่อเหมือนว่าสมมุติว่าอ้าวโยมจัดเตรียมอาหารไว้อย่างดี ปู่พระก็มาพร้อมแล้ว จะถวายแล้วพระพุทธเจ้ารับเสร็จบอกที่เหลือให้ไปฝัง ถ้าเป็นถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยพวกเราคงใจเสียใจหายนะ อะไรเตรียมไว้อย่างดีหลวงพี่บอกให้ไปฝังนะก็งงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เขาศรัทธาเขารู้ว่าเออพระพุทธเจ้าให้ไปฝังก็ฝังไม่มีปัญหาอะไรหลังจากนั้นพระพระพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้เขามีความอาถรรพ์ร่าเริงบันเทิงในธรรม หลังจากที่พระองค์ขบฉันแล้วก็เสด็จ ลาจากไป ครั้งนั้นแหลเมื่อพระผู้มีพระภาคทรงเสวยภัตของนายจุนทกัมมารบุตรแล้วเกิดอาพาธกล้าเห็นไหมนี่แทรกเข้ามาทันทีเลยกรรมที่ ไปให้ยา ให้ยาผิด เข้าใจว่าตอนแรกเนี่ยให้ยาผิดคงไม่ได้คิดอะไรคงไม่ได้คิดค่ายา แต่ว่าเห็นไหมในในเนื้อความต่อไปนั้นนะท่านบอกว่า เศรษฐีเนี่ย พ่อของเขาอะพ่อของลูกพ่อของเศรษฐีตอนนั้นอะ ก็ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากตอนนั้นความเข้าใจของพี่ว่า เวลาที่ใช้ยาแก้ คงต้องเรียกค่าค่ายาเขาสูง ไปกดราคาเขาทั้งที่เป็นความผิดพลาดของตนเองไง ก็เหมือนหมอผ่าตัดแล้วลืมพวกกรรไกรลืมอะไรไว้ในท้องเลยนะ เฮ้ยมันไม่จริงเหมือนกันเนาะ สหธรรมิกหลวงพี่นะท่านเคยไปผ่ารู้สึกว่าลำไส้มั้ง ไปผ่าท่านปวดท้องนะท่านไปผ่าลำไส้ เออไปผ่าเสร็จกลับมาโอ้ยปวดหนักกว่าเดิม ทรมานมาก ก็เลยไปให้หมอดูอีกทีโอ้สุดท้ายไปลืมไอ้ผ้าผ้าก๊อตน่ะ อัดอุดรูไว้ตรงนั้นน่ะโอ้ก็ต้องไปผ่าออกอีกรอบหนึ่งนะ เออนี่มันก็เป็นกรรมเนาะ เนี่ย เนี่ยพระองค์ก็โดนเหมือนกัน อย่าคิดว่าเป็นกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ยดูดิ เกิดอาพาธกล้าเวทนากล้ามีการลงพระโลหิตใกล้ต่อพระนิพพานใกล้ต่อนิพพานคือเกือบตายนะพูดเป็นภาษาปัจจุบันเนี่ย ถ่ายออกมาเป็นเลือดเกือบนิพพาน ได้ยินว่าสมัยนั้นพระผู้มีภาคทรงมีสติสัมปชัญญะทรงอดกั้นไม่ทุรนทุรายครั้งนั้นแหลพระผู้มีภาคตรัสกับท่านพระอานนท์ว่ามาเถิดอานนท์เราจักไปเมืองกุสินาราท่านพระอานนท์ทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว เนี่ยเกือบจะนิพพานเลยนะ โอ้กินเนื้อหมูเนี่ยอืมนั่นนี่ ก็ระมัดระวังเหมือนกันนะ <laughs> เขาเนี่ยพอ จะนิพพานพระองค์ก็รู้ว่าจะต้องเดินทางไปนิพพานที่เมืองกุสินาราใช่ไหมล่ะ ก็ต้องให้พระอานนท์พาไป ก่อนจะนิพพานนั้นน่ะ พระองค์ก็เป็นห่วงว่า ประชาชนบางส่วนจะพากันเข้าใจ ว่าเป็นเพราะอาหารของนายจุนทะนี่แหละ ทำให้พระพุทธเจ้าขบฉันแล้วเกิดอาการลงพระโลหิต คือว่าถ่ายออกมาเป็นเลือดแล้วทำให้พระพุทธเจ้านิพพาน พูดง่ายว่า ก็จะพากันมองว่าเห็นไหมเป็นเพราะฉันอาหารของนายจุนทะ ทำให้พระองค์ตาย พระองค์ก็ กลัวว่าประชาชนบางส่วนไม่เข้าใจแต่พระองค์นั้นรู้ว่านี่มันเป็นวิบากกรรมเก่า แล้วก็มันเป็นอาหารมื้อสุดท้ายหรือเป็นวันสุดท้ายที่พระองค์จะขบฉัน พระองค์ก็ บอกพระอานนท์เอาไว้นะบอกพระอานนท์เอาไว้อย่างนี้ว่า ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสกับท่านพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ข้อนี้จะพึงมีบ้างใครๆจะพึงความความเดือดร้อนให้เกิดแก่นายจุนทะกัมมารบุตรว่าดูก่อนอาวุโสจุนทะไม่เป็นลาภของท่านท่านได้ไม่ดีแล้วที่พระตถาคตเสวยบิณฑบาตของท่านเป็นครั้งสุดท้ายแล้วปรินิพพานดังนี้ ดูก่อนอานนท์เธอพึงระงับความเดือดร้อนของนายจุนทะกัมมารบุตรว่า ดูก่อนอาวุโสจุนทะเป็นลาภของท่านท่านได้ดีแล้วที่พระตถาคตเสวยบิณฑบาตของท่านเป็นครั้งสุดท้ายแล้วปรินิพพาน ดูก่อนอาวุโสจุนทะข้อนี้เราได้ฟังมาได้รับมาแล้วเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า บิณฑบาตทั้งสองนี้มีผลเสมอกันเสมอกัน มีวิบากเท่าเท่ากันมีผลมากและมีอานิสงส์มากกว่าบิณฑบาตเหล่าอื่นมากนัก คือต้องถ้าพระองค์ไม่ตรัสเอาไว้เนี่ยประชาชนก็จะพากันเข้าใจผิดแล้วก็จะพากันไปพูดเยาะเย้ยถากถางทำลายศรัทธาของนายจุนทะ อืมเหมือนสมมติว่าอ่าเหมือนโยมเอาปานะหรือเอาข้าวปลาอาหารมาถวายปุ๊บมหาองเข็นฉันปุ๊บ อ่ามรณภาพวันนั้น โยมก็จะพากันเสียใจใช่ไหมล่ะโอ้โหเป็นพ่อหลวงพี่ฉันอาหารโยมแน่ๆเลยอย่างนี้ไง พระพุทธเจ้านี่รู้ว่าคนเนี่ยที่มันจะคิดแบบนี้มันมี ก็เลยต้องบอกพระอานนท์เอาไว้แล้วก็ให้พระอานนท์เนี่ย ไปบอกกับจุนทะว่าเนี่ยมันเป็นลาภนะมันเป็นบุญนะที่ได้ถวายอาหารมื้อสุดท้ายกับพระตถาคตเจ้า แล้วก็พระพุทธเจ้าบอกเอาไว้ว่าอาหารที่จะมี อานิสงส์มาก สำหรับผู้ที่ได้ถวายนะ พวกเราในหมดสิทธิ์ตอนนี้นะ เพราะว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว ท่านบอกอาหารสองมื้อที่จะได้บุญมากคืออะไรบ้าง บิณฑบาตสองเป็นไฉนคือ บิณฑบาตที่ตถาคตเสวยแล้วได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหนึ่ง ก็คือคนที่ได้ถวายคือ นางสุชาดาได้ถวายข้าวมัทุปายาสนั่นแหละอาหารมื้อนั้น ทำให้ สิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกเนี่ยเป็นอาหารที่มีอานิสงส์มาก เป็นบุญญาลาภของผู้ที่ได้ถวาย นั้นถ้าใครอยากจะถวายพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตก็อธิษฐานเอาได้นะขอข้าพเจ้าได้ถวายพระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้เถิดมันมีสิทธิ์ถวายมีสิทธิ์อธิษฐานนะมันอยู่ที่เราทำบุญเสร็จอธิษฐานไปใช่ไหมล่ะ หรือบางคนบอกถ้าไม่ทันถวายก่อนตรัสรู้ก็บรรพนิพพาน แต่ว่านิพพานนี่เสี่ยงเหมือนกันนะ เสี่ยงว่าคนจะเข้าใจผิด บอกบิณฑบาตที่พระตถาคตเสวยแล้วเสด็จปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ถ้าพูดชาวระบบชาวชาวบ้านก็คืออาหารมื้อสุดท้ายก่อนที่จะตายนั่นแหละ นี่ท่านบอกว่าทั้งสองส่วนนี้อาหารสองมื้อนี้ เป็นอาหารที่ มีอานิสงส์มากเป็นบุญญาลาภของผู้ที่ได้ถวาย บิณฑบาตทั้งสองนี้มีผลเสมอกันเสมอกันมีวิบากเท่าเท่ากันมีผลมากและมีอานิสงส์มากกว่าบิณฑบาตเหล่าอื่นมากนัก นายจุนทะกัมมารบุตร ก่อสร้างกรรมที่เป็นไปเพื่ออายุเพื่อวรรณะเพื่อสวรรค์เพื่อยศเพื่ออธิปไตย ดูก่อนอานนท์เธอพึงระงับความเดือดร้อนของนายจุนทะกัมมารบุตรด้วยประการอย่างนี้ ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้วทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า บุญย่อมเจริญแก่บุคคลผู้ให้ทาน บุคคลผู้สำรวมแล้วไม่ก่อเวรนี่พระองค์ตรัสอันนี้เป็นนี่ฝากไว้กับพระอานนท์นะว่าพระองค์นิพพานแล้วก็อย่าลืมไปกล่าวสมโมทนียกถาหรือไปบอกเรื่องราวนี้กับนายจุนทะ บุญย่อมเจริญแก่บุคคลผู้ให้ทานบุคคลผู้สำรวมย่อมไม่ก่อเวรส่วนท่านผู้ฉลาดย่อมละบาปคันละบาปแล้วปรินิพพานเพราะความสิ้นไปแห่งราคะโทสะและโมหะ นี่ก็ตรัสสรุปเป็นพระคาถาอย่างนี้